สวัสดีครับเพื่อนๆ การแข่งขันแบดมินตันอินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ระดับ World Tour เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเป็นการแข่งรอบแรกวันแรก สรุปผลงานของนักแบดมินตันไทยมีดังนี้ ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับหกของรายการ มืออันดับหกของโลก หลังจากหายจากการบาดเจ็บที่หลัง ได้กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้ง เมย์เป็นฝ่ายชนะโคจินเวยมืออันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกจากมาเลเซีย สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับ คาโรลินามาริน มืออันดับเก้าของโลกจากสเปน เมสุพนิดาเกตทอง ชนะเจ้าถิ่น บูสลามเมกตาสินทุ มือวางอันดับห้าของรายการจากอินเดีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ประเภทคู่ผสม สุภัคจอมเกาะกับสุพิศราเพียวสามพราน แพ้โซซงแจ กับแชยูจุง คู่มือวางอันดับห้าจากเกาหลีใต้ สอง เกมรวด สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวลวินดาประจงใจ คู่มือวางอันดับห้าของรายการ คู่มืออันดับเจ็ดของโลก เป็นฝ่ายชนะ เดโบราจินเล่ กับเชอริลไซเนน คู่มืออันดับ ยี่สิบห้า ของโลก จากเนเธอร์แลนด์ สองต่อหนึ่ง เกม สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก กิ๊ฟวิวผ่านเข้าไปพบกับ กาเบล่า กับสเตฟานีสโตเอวา คู่มืออันดับ สิบสอง ของโลกจากบัลแกเรีย